ใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3แน่นอนผู้อื่นก็คือบรรดาผู้เสียหายบรรดาผู้เสียหายทั้งหลายที่ถูกใส่ความใส่ความคืออะไรเหมือนในวิธีแสดงความคิดเห็นหรือการพูดข้างบนเลยไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์โพสต์หรือว่าใช้วิดีโอหรือว่าจะเป็นการใช้ รูปภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือโกหกคุณต้องจำคำนี้ไว้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือโกหกถ้ามันมีบุคคลที่3มารับรู้เรื่องนั้นน่ะคือโพสต์คุณหรือวิดีโอคุณมันเป็นสาธารณะแล้วมันมาจากคุณน่ะหรือมาจากคนอื่นที่มาว่าคุณน่ะตรงเนี้ยจะเข้าเรื่องเป็นการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3โดยประการที่น่าทำให้ผู้นั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังพูดเห็นไหมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง3อย่างนะ3อย่างเนี่ยคือถ้าผู้เสียหายอ่ะจากข้อความหรือจากวิดีโอพวกนั้นแล้วอ่ะคนอื่นเขาไปอ่านหรือไปเห็นปุ๊บแล้วเขารู้ได้เลยอ่ะว่าเฮ้ยอันเนี้ยใช่แน่นอนเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็ถูกเกลียดชังแล้วเข้าตัวบทเป็นหมิ่นประมาท